สวัสดีค่ะครูจาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจาจะมาออกเสียงนะคะ ประโยคภาษาอังกฤษนะคะ สอนลูกว่ายน้ำกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคแรกกันเลยนะคะ ข้อ 1 สวมห่วงยาง เสื้อชูชีพ อุปกรณ์ลอยน้ำให้ดีๆ Wear the floating ring, life jacket, floaties properly. Wear the floating ring, life jacket, floaties properly. ข้อ 2 นะคะ ใช้ห่วงพยุงให้ลอยบนน้ำ Use the floating ring to float on the water. Use the floating ring to float on the water. ต่อไปเรามาดูข้อ 3 กันเลย เกาะขอบสระเอาไว้ Hold on to the edge of the pool. Hold on to the edge of the pool. ข้อ 4 ลองจุ่มหน้าของลูกลงน้ำ Try to putting your face in the water. Try to putting your face in the water. ข้อ 5 นะคะ ลองเป่าฟองอากาศในน้ำ Try blowing bubbles in the water. Try blowing bubbles in the water. ข้อ 6 ค่ะ กลั้นหายใจไว้ 5 วินาที Hold your breath for 5 seconds. Hold your breath for 5 seconds. ข้อ 7 นะคะ ตีขาของลูกใต้น้ำ Kick your legs under the water. Kick your legs under the water. ข้อ 8 นะคะ ยืดแขนแล้ววักแขนลงใต้น้ำ Stretch your arm and pull it down under the water. Stretch your arm and pull it down under the water. ข้อ 9 นะคะ พยายามลอยตัว Try to float. Try to float. ข้อ 10 นะคะ ว้าว ลูกเก่งมากเลยจ้า Wow, you are very good. Wow, you are very good.
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับประโยคนะคะ ภาษาอังกฤษสอนลูกว่ายน้ำนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูจาด้วยนะคะ แล้วฝากกดติดตามครูจาด้วยนะคะ ในครูจาเลี้ยงลูก2ภาษาใน Facebook นะคะ แล้วก็ Krujalearning ใน YouTube แล้วก็ IG นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ